ขอต้อนรับสู่ช่อง BK Auto Garage ยินดีต้อนรับครับผมช่องของเราเน้นรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และระบบต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะแขนงยานยนต์ทางการทหารและระบบอาวุธล่าสุดที่มีพัฒนาการในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับระบบยิงจรวดพหุประสงค์ D หนึ่งหนึ่ง เอ ของไทยทั้งในด้านการออกแบบความสามารถทางเทคนิคสมรรถนะและประสบการณ์การใช้งานที่น่าสนใจ พร้อมปิดท้ายด้วยเชิญชวนให้กดติดตามเราเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวในอนาคตครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ระบบ D หนึ่งหนึ่ง เอ D หนึ่งหนึ่ง เอ ของไทยเริ่มเข้าสู่ช่วงการผลิตในประเทศหลังผ่านขั้นตอนการทดลองและประเมินผลแล้ว ระบบนี้พัฒนาให้เป็นเวอร์ชั่นไทยของระบบ PULS Precise and Universal Launching System จาก Elbit Systems ของอิสราเอล โดยพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ร่วมมือกับกองทัพบกไทยซึ่งมุ่งเน้นการเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศและลดการพึ่งพาการนำเข้าอย่างเดียว เริ่มแรกโครงการ D หนึ่งหนึ่ง เอ ถูกเปิดเผยครั้งแรกในงาน Defense and Security ปี สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงเทพมหานครโดยใช้โครงสร้างตัวรถบรรทุกทาทรา หกคูณหก ขนาด สิบ ตันจากสาธารณรัฐเช็กเป็นฐานติดตั้งระบบยิงจรวด และหลังจากนั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ สถาบัน DTI ส่งมอบต้นแบบให้หน่วยบัญชาการทหารบกกองพลที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในจังหวัดลพบุรีเพื่อทำการทดสอบและประเมินผลโดยคณะกรรมการประเมินของกองทัพบกเรียบร้อยแล้ว การทดลองช่วงต้นในระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เน้นทดสอบเสถียรภาพของแพลตฟอร์มรวมถึงประสิทธิภาพการใช้งานในภาคสนาม โดยต้นแบบนี้สามารถสับเปลี่ยนตลับจรวดได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาประมาณ สิบ นาที ซึ่งสะดวกในการปรับเปลี่ยนภารกิจและการยิงจริง อีกทั้งยังรองรับการยิงทั้งแบบเดี่ยวและแบบยิงเป็นชุดในคราวเดียว ทำให้สามารถปกคลุมพื้นที่ได้มากถึงประมาณ สาม เฮกตาร์ สามหมื่น ตารางเมตร เมื่อยิงพร้อมกัน สี่สิบ ลูก ซึ่งมีประสิทธิภาพเทียบเท่าระบบยิงจรวดแบบ จี อาร์ เอ ดี ของรัสเซียในเรื่องความเร็วและการเข้าถึงเป้าหมาย ด้านสมรรถนะของระบบ D หนึ่งหนึ่ง เอ นี้รองรับการใช้งานร่วมกับจรวดหลายขนาดและหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นจรวดไร้นำวิถีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร เช่น จี อาร์ เอ ดี รุ่นจีน ที สามสิบ และ ที สี่สิบ รวมถึงจรวดที่พัฒนาภายในประเทศ เช่น บี ที ไอ สอง ระบบยังสามารถรองรับจรวดนำทาง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส อย่าง AccuLAR ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่ยิงได้สูงสุดราว สี่สิบ กิโลเมตร และมีความแม่นยำประมาณ ซี อี พี สิบ เมตร นอกจากนี้ยังรองรับจรวด EXTRA ขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร ยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และ Predator Hawk ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ที่ยิงได้ไกลที่สุดถึง สามร้อย กิโลเมตร การทดสอบจริงในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดกาญจนบุรีถือเป็นก้าวสำคัญในการประเมินสมรรถนะระบบในสภาพจริง โดยรวมถึงการยิงจรวด AccuLAR EXTRA และ Predator Hawk ซึ่งจะช่วยให้กองทัพบกตัดสินใจเรื่องการเข้าสู่สายการผลิตในประเทศไทยได้อย่างมั่นใจ ด้านการใช้งานจริงระบบ D หนึ่ง หนึ่ง เอ มีความยืดหยุ่นสูงเพราะสามารถใช้จรวดที่กองทัพบกไทยมีอยู่แล้ว เช่น ที สามสิบ และ ที สี่สิบ จากจีนรวมถึงจรวดที่พัฒนาในประเทศจึงไม่จำกัดเฉพาะระบบนำเข้าทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองภัยคุกคามในภูมิภาคอย่างรวดเร็ว และนอกจากนั้น Elbit Systems ยังเสนอการบูรณาการกับ Sky Striker ซึ่งเป็นอาวุธลอยตัวอัตโนมัติหรือ Loitering Munition Loitering Munition ที่สามารถยิงจากระบบ D หนึ่ง หนึ่ง เอ ได้ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายเคลื่อนที่หรือระบุเป้าหมายใหม่ในสนามรบได้ ซึ่งถือเป็นการพลิกโฉมระบบยิงจรวดให้มีความทันสมัยและครบวงจรมากขึ้น เมื่อดูในแง่มุมขององค์การผลิตและแนวโน้มในอนาคต ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้การผลิตภายในประเทศน่าจะเริ่มต้นจริงได้ จากข้อมูลของ DTI ที่ตั้งเป้าให้ อาร์ ที เอ สามารถผลิตชุดต้นแบบและเริ่มดำเนินการผลิตจริงในเร็วๆนี้การที่ประเทศไทยมีระบบนี้ผลิตในประเทศได้เอง นอกจากจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้า ยังสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศต่อยอดไปในด้านอื่นๆได้อีกด้วย สรุปภาพรวมของ D หนึ่ง หนึ่ง เอ ระบบนี้เป็นแพลตฟอร์มยิงจรวดพหุประสงค์ที่มีต้นแบบบนโครงทาทรา หกคูณหก และรองรับจรวดทั้งแบบไร้นำวิถีและแบบมีนำวิถีหลายขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร AccuLAR สามร้อยหก มิลลิเมตร EXTRA จนถึง สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร Predator Hawk สามารถสลับตลับได้รวดเร็วยิงได้แบบปริมาณมากพร้อมสมรรถนะความแม่นยำสูงและช่วงยิงครอบคลุมตั้งแต่ สี่สิบถึงสามร้อย กิโลเมตร อีกทั้งมีแนวโน้มผลิตภายในประเทศและบูรณาการเทคโนโลยีลอยตัวในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามบทความรีวิวฉบับนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto garage ของเราแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ